เวลาจะคุยกับลูกเนี่ยสมัยก่อนมือถือ เดี๋ยวนี้ไม่นะ เดี๋ยวนี้ลูกจะมีความลับโลกของเขา ถ้าเผื่อเราไม่เข้าไปคุยกับเขาที่ Facebook เขาไม่เป็นเพื่อนผม แล้วเราจะไม่รู้เลยโลกของเขา
เขาเป็นลูกไปเป็นเพื่อนได้ไงอ่ะ
ผมไปดู ตกใจว่าเขามีรูปอยู่หมื่นกว่ารูป เขาเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนชวนมากวาดถนน เขาอยู่ใน portfolio dot net ไง คือโซเชียลเขาเยอะฮะ พวกนี้เขามีแก๊งของเขาอยู่ที่แกรมมี่นะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเขาเรียกคน สามพัน คนเนี่ยออกมาได้จากใน network ของเขาที่มีเป็นหมื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชีวิตวิถีชีวิตมันไม่เหมือนกันละ และจำนะครับที่ผมพูดก็คือ โทรทัศน์เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะมันเป็น one way ผมในฐานะผู้ผลิตอุปกรณ์ เดี๋ยวคลิกขึ้นดูสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องหาอุปกรณ์ที่เปลี่ยนโทรทัศน์เป็น two way จะทำยังไงล่ะ ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องมี set top box ซึ่งจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ set top box ก็แบ่งเป็นสองโลก โลกหนึ่งก็ one way อยู่นะครับ ก็พวก satellite อีกอันหนึ่งก็คือเคเบิลทีวีที่ผ่าน modulator เป็น ไอ พี ที วี หรือเป็น Internet Integration ตัวนี้จะเป็นตัวที่สำคัญนะครับ บ้านผมถ้าเกิดไปดูแล้วเหมือนคนบ้า มีทั้งหมด ห้า จอ คอมพิวเตอร์อีก สี่ เครื่อง แล้วออนไลน์ตลอดเวลา ที่เป็นออนไลน์ตลอดเวลา เพราะผมยังไม่มี Google ที วี ที่จะเลือกได้ไงฮะ แล้ววันนี้น่าเบื่อก็คือต้องมีรีโมทเปลี่ยนช่อง ซึ่งช่องแต่ละช่องเนี่ยโรยถ้วยมากคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง log in อะไรเอ่ยที่เป็นช่องประจำเรานะฮะช่องหนึ่งของลูกลูกคนโตนะครับ Facebook นี่ชัดเจนเลย ตอนนี้เขาอยู่อิสตันบูลเขาก็จะถ่ายรูปมาแล้วก็จะส่งมาพ่อเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้นะ ว่าเป็นไงทำมาค้าขายกันอีกหน่อยก็เป็นอย่างนี้ โรงงานของผมนะครับแม็กซอนเนี่ยที่อยู่ที่เนี่ยเราถึงวาระที่ต้อง clean out engineer เก่าๆ ไอ้พวก อาร์ เอฟ โละเลยครับนะครับ ผมโตมาจาก อาร์ เอฟ Engineer จาก Silicon Valley นะครับ จาก Varian นะครับ ซึ่งเป็นบิดาของ อาร์ เอฟ นะครับที่ Stanford ไปเลยนะครับ ของเราก็มีสาขาอยู่หลายแห่งนะครับโรงงานมี Research Center ด้วยมีอะไรด้วย เราเริ่มต้นจาก ซี บี Radio นะครับ Family Radio พวกนี้เป็นของเล่นไปหมดละ แล้วมาเป็น Land Land Mobile Radio แอล เอ็ม อาร์ ซึ่งยังเป็น Professional อยู่ แล้วก็มาเป็นเจ้าแรก ๆ ของโลกที่ทำ ซี ดี เอ็ม เอ เป็น อันดับแรกเลยที่คู่กับ Qualcomm ทำครั้งแรกที่เกาหลีตอนโอลิมปิกคราวนั้นนะครับ แล้วก็มา จี เอส เอ็ม นะครับ แล้วก็ไปอีกฮะเลยนะครับ นี่ฮะประวัติค่อนข้างจะยาวนานหน่อยนะครับ ก็เป็น อาร์ เอฟ มาตลอด พอถึงเวลาพับเนี่ยตายลูกเดียวเลยครับ เพราะว่ามันขาดแล้ว อาร์ เอฟ มันพูดกันไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะ connect กับใครก็ไม่ได้ อย่างตอนนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ผมเพิ่งไปประชุมไอ้ Content Summit ในเอเชียที่ญี่ปุ่นมา ผมเพิ่งไป Music Festival Summit ที่เกาหลีมา แล้วเพิ่งไปคุยกับอธิบดีกรม ซี ซี ที วี ของประเทศจีนมา เพิ่งกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย จะบอกได้เลยครับว่านี่ผมต้องตามเทรนด์เขานะครับ เอ็น เอช เค ด้วย ฟูจิด้วยฮะอาจารย์ที่เป็นญี่ปุ่นรู้ ต้องไปดูเลยว่าไอ้คอนเทนต์ของเขาคืออะไร วันนี้คอนเทนต์ของเขา เอ็ม พี อี จี โฟร์ ครับ High Definition หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ไอ ถ้าถ้าผู้ใดไม่มีกล้องหรือไม่ผลิตท่านหลังเขาแล้วท่านนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คืออาสิ่งที่จะต้องเกิดไปเรื่อยๆนะครับ ไปไปคลิกไปเรื่อยๆ โรงงานเรานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับพวกเครื่องจักรก็ท่านเคยเห็นละ ผมคงจะไม่ต้องบอกว่ามีอะไรบ้างไป Product เลยดีกว่า นี่ Product Production Line ของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะเราทำ Set Top Box Capacity ก็คือประมาณแสนเครื่องต่อเดือนนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆ และไม่ตายไปนะครับ ขณะนี้โทรศัพท์ landline ตายไปแล้ว ไม่มีคนใช้ แต่เมืองนอกขอโทษทีครับ ไม่ใช่ครับ video phone ครับ หมายความว่าโทรศัพท์ต้องเห็นหน้านะครับ ก็คือ conference call ที่เป็นที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อ bandwidth มันมากแล้วก็ fiber to home ถึง ผมขายดีฮะเมืองนอก เมืองไทยไม่ขายเลย แต่ขายที่ยุโรปทั้งหมด อี ยู นะครับ ไอ้พวกนี้ยี่ห้อ แอล จี นะครับ แล้วก็ที่ที่สำคัญที่ขณะนี้ที่จะต้องเรียนกันตรงๆเลยก็คือตัว Set Top Box เนี่ยมันเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวจะเปลี่ยนจาก สามสิบ ล้านเครื่อง บ้านเรามี สามสิบ ล้านเครื่องนะครับท่านทีวีเก่าๆ ใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ก็จะต้องเปลี่ยนให้เขาเนี่ยมาดูดิจิทัลให้ได้ มิฉะนั้นถูกรอนสิทธิ์ฮะกทชถูกศาลถูกฟ้องแน่ศาลปกครองนะครับ เพราะฉะนั้นกทชต้องเตรียมเงินแจกฟรีแบบอเมริกา คือบ้านละ สี่สิบ เหรียญนะครับ อย่างน้อยที่สุดหยองสองตัวด้วยนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ซื้อคุณก็เอา สี่สิบ บวก สี่สิบ เป็น แปดสิบ แล้วเพิ่มอีกเป็น ไอ พี นะครับ ก็คือ Internet Protocol ด้วย ก็ตัวละ สองร้อยห้าสิบ เหรียญของเราก็ทำนะครับ อันนี้คือตัวแรก ตัวที่สองเนี่ยที่เป็นตัวสำคัญซึ่งจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับ Facebook เนี่ยเราดีไซน์แล้ว นอกจากทางด้าน Google ที วี เนี่ยเราจะมีหลายท่านรู้จัก Dreambox ไหม รู้ใช่ไหมครับ Dreambox นี่เป็นเรื่องเถื่อนนะครับท่าน นะครับแต่เมืองนอกไม่เถื่อนฮะ ขายกันอย่างเสรีไม่มีปัญหาเลยผมก็ผลิตแล้วก็ส่งออก นะครับ Dreambox คืออะไร Dreambox ก็คือ คุณรับจานดาวเทียมเนี่ยอย่างเช่น Leotech ทำเนี่ยนะฮะอาจารย์รับมาเรียบร้อย เราก็แปลงสัญญาณ decode ผมรับแพลตินัม ของ ยู บี ซี ฟรีครับ
แต่
ครับผม
อ้าว
อาจารย์ฮะ
มี ยู บี ซี นั่งในนี้ไหมครับ <laughs>
ครับ ก็ต้องเรียนตรงๆแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตคู่กันเข้ากับสัญญาณดาวเทียมเข้ามา merge แล้วถ้าเผื่อใครมีตังค์หน่อยติดเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวเองเลยครับ แล้วก็ ตั้ง ยู บี ซี เถื่อน แข่งกับ ยู บี ซี ได้อีกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นโลกมันไม่ limit แล้วครับมันเป็น two way communication ซ้ำนะครับพวกผมเนี่ยมีความจำเป็นเหลือเกินก่อนที่จะหา Product อะไรได้เนี่ยลองลองลองคลิกไปดูรูปๆนะว่าเป็นไงบ้าง นะครับโบราณมากเห็นไหมครับยังมีฮะเนี่ยข้างล่าง นะครับที่ของเรายังทำอยู่นะครับแล้วก็กำลังทำ จี เอส เอ็ม รุ่นเก่าอันนี้ tuner ที่ว่าสี่ล้าน unit ต่อเดือนที่เราทำแปดร้อยคนทั้งวันคืนไม่ได้ทำอะไรเลยครับผลิตไอ้ตัวนี้ตัวเดียวฮะ สำหรับจอแบนซัมซุงยี่ห้อเดียวครับ นะครับ แล้วก็เนี่ยซ้ายมือ video phone เห็นไหมครับอันนั้นส่งสเปนกับอิตาลี นะครับ cordless เนี่ยก็สำหรับคนขี้เกียจนะครับไม่มีอะไรครับ ไปแล้วครับ Set Top Box ยู บี ซี นะครับทางด้านนี้ ก็ก็กำลังจะบอกว่า หลักเกณฑ์เนี่ยนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือเราจะต้องมองดูว่าโลกมันเปลี่ยนถึงสี่แยกแล้วเพราะนั้นถ้าเผื่อเรา อยากจะหลุดไหมจากสังคมซึ่งจะต้องเติบโตต่อไปสังคม สังคมที่ต้องการเห็นภาพ นะครับสังคมที่ต้องการ interactive อันนี้จะเป็นตัวที่กำหนดวิถีเลยผมยังบอกกับคุณ ธนวัฒน์ บอกคุณ
ขนาด
ทำไมช้าเหลือเกินและซื่อบื้อมาก ถ้าเร็วๆนี้คุณรอกินค่าค่าตงอย่างเดียวจากช่องสามช่องอะไรเนี่ยมันก็เหลือแค่สี่ร้อยล้านแค่นั้นเองแล้วก็คุณก็เหมือนกับ ที โอ ที สิเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องออกมาแบบช่องเพราะคุณคือ ซี ซี ที วี ของประเทศจีนนะ เป็นสื่อของรัฐ แล้วผมกำลังจะตั้งสำนักข่าวไทยแข่งกับคุณ ต้นทุนของผมคือศูนย์ ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ฮะ วันนี้ถ้าเผื่อผมหา cable network ได้ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย เจ้าเนี่ยนะฮะให้เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์ส่งภาพจาก ข่าวสดนะฮะสี่ภาคสี่ภาษาเนี่ยนะฮะเข้ามา headquarter ผมสำนักข่าวไทยเถื่อนเนี่ยนะฮะอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเขาส่งโดยถ่ายมาเนี่ย นะครับสี่ชั่วโมงส่งมา ชุดหนึ่งสี่ชั่วโมงส่งมาชุดหนึ่งผมมีแผนกตัดต่อที่กรุงเทพแล้วส่งกลับไปให้เขาข่าวต้นชั่วโมงของผมมีทุกชั่วโมงสี่ภาษาด้วย และสิ่งที่สำคัญก็คือผมเป็นเอเจนซี่ครับ ผมจะมีขามีโฆษณาแนบไปอีกห้านาทีข่าวต้นชั่วโมงห้านาทีโฆษณาอีกห้านาทีแล้วผมไม่ใช่อะไรครับผมจ่ายเงินเขาอีก เคเบิลทีวีอยู่ในนี้มีไหมครับติดต่อเชียนช่วงเลยครับ คุณได้เงินใช้ คุณหาคนให้ผม ทุกสี่ชั่วโมงเอามือถือเนี่ยไปถ่ายอย่างที่บอกรายงานข่าวให้ผมประจำเข้า headquarter สำนักข่าวไทยไลฟ์เลยนะครับแล้วผมตัดต่อเองออกข่าวเองแล้วส่งให้คุณฟรีๆ ทุกต้นชั่วโมง ในขณะเดียวกัน คุณรับของผมโฆษณาอีกห้านาทีไปด้วย ผมกินผมบอกแล้วไงครับว่าเอเจนซี่กินขาดคอนเทนต์กินขาด นะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าและไอ้ตัวที่สำคัญที่ผมกำลังต้องมองคือไอ้ตัวนี้ ที่จะทำยังไงให้มัน วันนี้ถ้าแจกฟรีได้ต้องแจกท่าน เพราะถ้าเผื่อแจกพับเราผูกขาดปิดหูปิดตาแล้วไม่ให้เขาอื่นไม่ให้เขาไม่ให้คนรับช่องอื่นเพราะอะไรไหมครับเพราะคนเรามีเวลา สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงแค่นั้นที่เหลือ ที่จะใช้ทำภารกิจทางด้านนี้โดยเฉพาะเด็กๆทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เราคู่แข่งเราเจอ บี บี นะครับเราเจอ iPod ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะกระชากเขายังไงเอ่ยให้เขาเนี่ยมาจมอยู่กับเราบ้างเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มีตัวเดียวที่จะกระชากเขาให้มาจมอยู่กับเราก็คือเปลี่ยนสวิตช์ตรงนี้ให้ทีวีซื้อบื้อซื้อบื้อนะฮะที่เป็น ที อาร์ ที ทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องจอแบนนะนะฮะมารับ ไอ้คอนเทนต์ของผมให้ได้ นะครับแค่นั้นเองครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับโอ้คอมเมนต์นี้ต้องรับฟังแล้วก็เดี๋ยวเตรียมบอกกสทชชุดใหม่นะ ถ้าไม่ยุบสภาซะก่อน <laughs> ว่าให้แจกฟรีนะฮะ set top box อะไรเนี่ย ดรสมผลครับมีอะไรจะเติมครับเชิญ
ครับก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ สนับสนุนเต็มที่ ดิจิตอลทีวีนะครับเพราะว่าการที่เราได้จำนวนช่องมากขึ้น ได้ดูภาพที่ ที่ดูสวยงามหรืออะไรมันก็เป็น เป็นเป็นคลาสสิกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับคลาสสิกก็คือจะแปลว่ายังไงก็ลำบากเหมือนกับเราซื้อไวน์แพงๆมาคันจะมารินใส่ถ้วยกาไก่มันก็คงไม่คลาสสิกนะครับ <laughs> ก็ก็อาจจะต้องใช้ถ้วยพันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทีวีเมื่อจำนวนช่องมากขึ้นถ้าเรามีไม่มากแบบปัจจุบันเนี่ย จำกัดลงไปเนี่ย ทีวีบางช่องก็มีลักษณะเป็น propaganda คือทำให้คนเชื่อในเรื่องเดียว พอเราเบื่อเราจะจะจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปอีกช่องอื่น ซึ่งมันมีไม่มากช่อง เราก็ไม่มีทางเลือก เราก็เบื่อเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโอเค ในแง่จำนวนช่องเยอะรายการเยอะอะไรต่างๆ นี้ก็ ก็น่าสนับสนุนนะครับ ส่วนทาง Leotech นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คงจะสนองตอบ ในแง่เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตฮาวจากต่างประเทศหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็คงจะสนองตลาดได้ เพราะว่า มีโน้ตฮาวในเรื่องเคเบิลทีวีมานานนับสิบปีนะครับ แล้วก็ดาวเทียมอะไรต่างๆ ก็ สรุปแล้วก็คนคนจะมีคน <laughs> พวกฝ่ายผลิตยินดีต้อนรับโปรเจกต์พวกนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ ครับก็เป็นมุมมองนักเทคโนโลยีนะเทคโนโลยีนี้คือมีหน้าที่ทำให้สื่อไปถึงทุกคนอย่างทั่วถึง ส่วนสื่อจะไปในรูปแบบใด สะอาดสกปรกหรือไม่อยู่ที่คนทำสื่อนะครับที่จะนำไปแล้วก็ผู้รับก็ต้องแยกแยะเองนะครับ คุณคณาทิพย์จะมีเติมหน่อยไหมครับตอนท้าย
เอิ่ม ก็หนูอยากจะฝากว่าคือ ผู้ปกครองอะค่ะถ้าเกิดว่ามีลูกอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงช่วยช่วยน้องเขาโดยการที่จริงคุณก็แบบเหมือนแบบถ้าลองเล่น Facebook เรา add มันมีผู้ปกครองหลายคนนะคะคือหนูสอนเด็กใช่ไหมคะเขาก็รู้สึกว่าโอเคลูกเขาปิดกั้นเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าไปไปอย่างน้อยมันเป็นการช่วยสกรีนจริงๆนะคะเหมือนถ้าเกิดว่าคุณเล่นด้วยแล้วคุณก็ add ก็คือคุยกันว่าเอ้ยไม่ได้มาจะมาแบบดูอะไรไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันเป็นเป็นการช่วยสกรีนจริงค่ะบางทีคุณอาจจะรู้เลยว่าเฮ้ยลูกที่คุณเลี้ยงมามีมุมอื่นที่แบบ นี่คือลูกของฉันเหรอ อย่างเงี้ยผมว่าบางทีแบบพยายามหาทางเข้าไป ก็ถ้าเขามาไม้เนี้ยก็ต้องตามไม่ทันจริงๆนึกออกไหมคะคือสื่อมันไปไวถ้าเกิดไม่เลือกที่จะวิ่งตามมันก็ก็เราก็จะอยู่กับที่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ครับครับ ก็ฟังแล้วสรุปว่า ถ้าลูกเล่น Facebook ก็เป็น Facebook กับลูกไปด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าคุยอะไรกัน <laughs> ครับ บ่ายวันนี้รู้สึกว่าแหมดีใจไม่มีใครหลับเลย <laughs> เป็นรายการที่น่าสนใจนะมีมุมมองทั้งฝ่ายเทคโนโลยีความก้าวหน้าและก็ทั้งทางสังคมศาสตร์นะครับว่า คนทำสื่อ นะมุมมองเป็นอย่างไรนะครับก็คงต้องช่วยกันดูแลนะครับถ้าทุกคนเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลก็แล้วก็ปรามในสิ่งที่ไม่ควรนะครับออกไปก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ครับ ก็ได้เวลาสมควรนะครับไม่เย็นเกินไปเห็นหลายคนก็เตรียมเก็บ เอกสารเก็บทรัพย์สินแล้วนะครับก็คงกลัวรถติดเหมือนกันงั้นวันนี้ก็ได้เวลาสมควรขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านเลยนะครับก็ขอเชิญชวนพวกเราช่วยกันขอบคุณท่านวิทยากรทุกคนครับ
ก็จริง ๆ อาจารย์พอจะมี session ถามตอบนิดหนึ่งได้ไหมครับ เพราะว่าคณบดีกำลังเดินทางมา
ได้ครับได้ครับอ่าท่านก็เลยมีเวลานิดนึงอ้าวเชิญจะมีใคร
ครับครับ
ถามหรือว่าจะมีใครเพิ่มเติมตรงไหนได้ครับเชิญครับ ช่วยช่วยบอกชื่อแซ่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวิชิตเอื้ออารีวรกุลครับจากสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยครับ
อ่าโอเคครับ
พอดีได้ฟังเรื่องโดยเฉพาะที่ท่านดรเจียนช่วงได้พูดก็ จริงๆติดอยู่สองเรื่องที่อาจารย์พูดนะครับผมเป็นห่วงว่าหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับแต่ก่อนจะเข้าตรงนั้นผมขอ โอเคเอาตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า อาจารย์มีพูดเกี่ยวกับเรื่องเคเบิลทีวีอยู่อย่างหนึ่งบอกว่า ช่องเอามาสอยเข้ามา คล้ายๆกับพูดทำนองว่าระเบิดลิขสิทธิ์นะครับกับเรื่องที่สองนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องว่ามีหนังโป๊ นะครับผมอยากจะเรียนนะครับว่า นี่เป็นเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่คนกรุงเทพเราเนี่ย คนกรุงเทพเราเนี่ยอะไรก็ทันสมัยนะครับ แต่เรื่องเดียวเลยนะครับที่กรุงเทพคนกรุงเทพเราล้าสมัยนะครับคือเรื่องเคเบิลทีวี เพราะว่าเคเบิลทีวีเป็นเรื่องที่คนของคนต่างจังหวัดเขาดูกันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้ว คนกรุงเทพพอพูดถึงเคเบิลทีวีแล้วนึกถึงแต่ True Vision เพราะพวกเราไม่เคยได้ดูเคเบิลต่างจังหวัดเลย น่าเป็นห่วงมากที่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราทั้งหลายเนี่ยที่อยู่บ้านเมืองเราที่อยู่ในสังคมเราเนี่ยเป็นคนตัดสินเรื่องทั้งหลายนี่นะครับอยู่กรุงเทพ ไม่เคยดูเคเบิลทีวี เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดที่อยู่ในสมองเนี่ย มีอยู่หนึ่งละเมิดลิขสิทธิ์สองฉายหนังโป๊คำสองคำนี้เป็นคำที่มีมาเป็นประจำ ผมจะเรียนท่านนะครับเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์วันนี้เนี่ยนะครับ สมาคมเคเบิลทีวีเรามีลิขสิทธิ์ที่ได้มอบสิทธิ์นะครับจากต่างประเทศมี ยี่สิบ ช่อง เป็นลิขสิทธิ์ที่ได้จาก free to air แกรมมี่ก็ให้เรา อาร์ เอส ก็ให้เรานะครับเนชั่นต่างๆก็ให้เรามีประมาณ แปดสิบ ช่องที่เราได้ในปัจจุบันนี้ มีลิขสิทธิ์ที่เราซื้อจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับตอนนี้อยู่ สี่สิบ ช่อง วันนี้เนี่ยสมาคมเคเบิลทีวีมีลิขสิทธิ์อยู่ในมือเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง แต่ว่าผู้ประกอบการเคเบิลทีวีเนี่ยที่เราออกอากาศอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับออกอากาศได้เต็มที่ประมาณ แปดสิบ ช่องเพราะว่าเราใช้ระบบอนาล็อก นั่นแปลว่าลิขสิทธิ์ที่มีอยู่ในมือในเวลานี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้ออกอากาศอีก สี่สิบ ช่อง ช่องแกรมมี่ อาร์ เอส นะครับช่องมีเดียช่องไลฟ์ทีวีทั้งหลายเนี่ยต้องมาขอร้องเราว่าอย่าถอดของเขาได้ไหมเอาเขาใส่เถอะเขายกลิขสิทธิ์ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ผมว่าเลิกพูดได้แล้วไม่มีแล้วครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์ที่มีอยู่เนี่ยไม่พอออก นะครับ อันที่สองนะครับคือเรื่องหนังโป๊เรื่องหนังโป๊เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่น่าเจ็บช้ำน้ำใจนะครับก็คือว่า หนังโป๊เนี่ยรับได้จริงๆนะครับ ผมเรียนนะรับได้จริงๆนะครับแต่เป็นโทรทัศน์ดาวเทียมครับ คนพวกเราเนี่ยแยกไม่ออกระหว่างเคเบิลทีวีท้องถิ่นกับโทรทัศน์ดาวเทียม อะไรอะไรที่เกิดขึ้นเรามักจะพูดว่าเป็นเคเบิลทีวี เช่นกรณีของซุปเปอร์เชงจำได้ไหมครับป้าเชง ยาหยอดตาป้าเชงนะครับ ตรงนั้นนะครับคือโทรทัศน์ดาวเทียมครับไม่ใช่เคเบิลทีวีแต่สื่อที่ออกไปทั้งหมด บอกว่าเป็นเคเบิลทีวี ตรงนั้นขึ้นดาวเทียมนะครับขึ้นอยู่กับสมาคมโทรทัศน์ดาวเทียมไม่ใช่เคเบิลทีวีเคเบิลทีวีเราเป็นตามสายครับ แบบที่ท่านส่งที่ที่ท่านอาจารย์เจียมก็บอกว่าส่งข้อมูลมาแล้วก็แล้วก็มาออกทางศูนย์เคเบิลไอ้พวกนั้นเราทำเพราะว่าเรามีช่องที่เราออกอากาศอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสมมติว่าของผมเองเนี่ยผมทำเจริญเคเบิลทีวีทำอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับผมมีอยู่แปดสิบช่องผมผลิตรายการเองสองช่อง ในสองช่องที่ผลิตรายการเองตัวนี้นี่แหละครับคือช่องที่เราทำเองจะทำอะไรต่อมีอะไรในนั้นจะทำข่าวท้องถิ่นจะทำ สารคดีต่างๆเนี่ยเราก็จะทำอยู่ในนี้แหละ นะครับซึ่งอีกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ช่องเนี่ยมาจากโทรทัศน์ดาวเทียม มาจากโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าภายในเนื่องจากว่าข้อดีที่มีก พรบประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมเชื่อว่าภายใน ภายในสิ้นปีนี้ คนกรุงเทพจะได้ดูเคเบิลทีวีซึ่งเป็นทางเลือกในราคาสามร้อยบาท แล้วก็ในวันนี้เนี่ยมีการให้บริการประมาณแปดสิบช่องนะครับในสิ้นปีนี้เนี่ยท่านอาจจะได้ดูถึงสามร้อยช่องเป็นระบบดิจิทัล